มากมึงกลับไปซื้อไปเสร็จแล้วแกะแดกได้เลยจ้าทอดให้เรียบร้อยแล้ว ส่งฟรีด้วยบ้านฟ้าส่งฟรีนะจ๊ะส่งฟรีเลยจ้าหมูทอดแดดเดียวจ้าทุกคนช่วยอุดหนุนหมูทอดแดดเดียวด้วยจ้าบ้านฟ้าเลยจ้าบ้านฟ้าคนตื่นธรรมบ้านฟ้าคนตื่นธรรมช่องจริงต้องมีเครื่องหมายสัญลักษณ์ติ๊กถูกสีฟ้า ช่องจริงต้องมีเครื่องหมายสัญลักษณ์ติ๊กถูกสีฟ้า หมูแดดเดียวจ้าหมูแดดเดียวจ้าทุกคนไปอุดหนุนในช่องนะบ้านฟ้าบ้านฟ้า300 กรัม500 กรัมอร่อยมาก ซื้อทุกอย่างได้ที่บ้านฟ้า ซื้อทุกอย่างได้ที่บ้านฟ้าน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าหนังสือเล่มหนึ่งหมอน20 ใบสุดท้ายวันนี้คลังแจ้งมาหลังจากเคลียร์จากเคมทุกอย่างเสร็จแล้วเหลืออยู่20 ใบซื้อเลยจ้า บ้านฟ้า ทำไมชอบด่าหรือเหยียดคนที่คิดต่างทุกคนไม่มีความผิดไม่มีใครผิดแค่เห็นต่างก็เท่านั้นกูไม่ได้เหยียดกูไม่ได้ด่าและกูไม่ได้ด่าใครใครจะเห็นต่างเป็นเรื่องของเขาไม่เกี่ยวกับกู แล้วคนเห็นต่างกูก็ไม่ได้ด่ามันแต่กูแค่ขอยืมคำถามมาด่าแต่กูด่ามันไหมกูไม่ได้ด่ากูแค่ขอยืมคำถามมาด่า ถ้าไม่อยากโดนด่า ไม่ต้องถาม แค่นั้นเลยถ้ามึงเข้ามาในนี้ต้องพร้อมยอมรับคำตอบ ถ้าไม่พร้อมยอมรับคำตอบมึงไปด่ากูข้างนอก เพราะถ้ามึงด่ากูข้างนอกกูจะไม่ตามไปด่ามึงแต่ถ้ามึงสารแหนเข้ามาด่ากูถึงข้างในนี้กูจะด่ามึงแน่ เพราะมึงเข้ามาเหยียบถึงบ้านกูจะให้กูนั่งเฉยๆเป็นไปไม่ได้ เพราะนี่คือสไตล์การตอบคำถามของกู รับได้อยู่รับไม่ได้เชิญจ้ะป้ายหน้า โอเคนะ บ้านฟ้าแอดมินไม่ตอบแอดมินอาจจะตอบช้าหน่อย ใครเป็นแอดมินอยู่ตอนนี้ นี่แหละปัญหากู เดี๋ยวกูจะให้ หมีกับแหลมเนี่ยมาทำแอดมินตรงนี้เต็มตัว เพราะหมีกับแหลมตอนนี้ว่างงาน เดี๋ยวกูจะให้หมีกับแหลมมาทำแอดมินตรงนี้เต็มตัวเพราะเขาจะว่างกว่าคนอื่น กูก็จะให้เขาทำตรงนี้เต็มตัวเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันเดี๋ยวจะคุยรายละเอียดกับเขา และเขาเข้าไปทำด้านการรับออเดอร์พวกนี้เต็มตัวเลยช่วยกัน2 คนเหลือเฟือ2 คนก็เหลือเฟือแล้ว ทำเต็มที่ตอบเต็มที่ตอบฉ่ำไปเลย มีงานให้ทำต่อไปนั่งทำอยู่บ้านนั่นแหละไม่ต้องมา จะประหยัดค่าทุกอย่างค่าสารพัดค่าไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องเดินทางนั่งอยู่บ้าน เวลาไหนไม่มีออเดอร์ก็ทำกิจการงานของตัวเองไป เสาร์อาทิตย์เข้ามาเจอกันทีหนึ่ง แต่บางช่วงเวลาเขาก็ตอบเร็วบางช่วงเวลาก็ตอบช้าเพราะว่าเขาเป็นอาสาเข้ามาช่วย ขยับกล้องเข้ามาใกล้หน่อย เพราะว่าเดี๋ยวกูจะขายของฉ่ำ เตรียมตัวอุดหนุนสินค้ากูจ้า แอปธนาคารม่วงเข้าไม่ได้เอาทำไมอ่ะ เกิดอะไรขึ้นอีกล่ะอุปสรรคปัญหามากมายเหลือเกิน ว่าเข้าไม่ได้จริงด้วยวันนี้เหมือนแอปธนาคารมีปัญหา เมื่อตอนหัวค่ำกูจะโอนเงินก็โอนไม่ได้ของบริษัทอะนะ หมุนอยู่นั่นน่ะ นี่ได้แต่ไทยพาณิชย์ไม่ได้ว่ะ วันนี้เขาเป็นอะไรกันก็ไม่รู้เป็นหลายแอปมากเลยอ่ะ เดี๋ยวนะเวลามันอัปเดตยังไงวะ มันต้องเข้าอะไรนะ ผมก็ลืมจำไม่ได้ อ๋อเงินเดือนออกมันก็เลยแย่งกันโอน ไม่ใช่รวยนะจ๊ะจ่ายหนี้ กูเป็นมาก่อนจ้าสิ้นเดือน จ่ายปุ๊บหัน มาดูเงินถอนหายใจเหลืออยู่20จะอยู่ยังไงต่อไปมาม่าก็เอาไม่อยู่จ้า สิ่งเดียวที่เอาอยู่รู้ไหมคืออะไรน้ำพริกคนตื่นธรรมตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้า กดตะกร้าให้ด้วยจ้าทุกคน แอดมินเปิดตะกร้าให้หน่อยจ้า น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าขายฉ่ำน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าจ้า น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าจ้าทุกคน น้ำพริกคนตื่นธรรม เราทุกคนต้องตื่นตัว แต่อย่าตื่นตระหนกจ้า น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้า คนตื่นธรรม ตื่นธรรมได้แต่อย่าตื่นเต้นนะจ๊ะ ตื่นเต้นได้แต่อย่าตื่นตูม ไม่ต้องตื่นเติมตูนตูมไม่ต้องตื่นตูมแต่ต้องตื่นตัวจ้ะน้ำพริกตาแดง แมงดา ปลาย่างปลาร้า นี่จ้าน้ำพริกคนตื่นธรรมกูจ้า น้ำพริกจ้าทุกคนน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าจ้ากดในตะกร้าได้เลยน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าจ้า น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าจ้า จะมีพระที่ไหนมาด่ากูว่ากลัวบาทมาตีอีกไหมเนี่ยเดี๋ยวจะหาไม่สำรวมระวัง เขาเรียกตัวเข่งนะจ๊ะ เดี๋ยวจะหาว่ากลัวบาทมาตีนี่ไม่ใช่บาทจ้า ทรงมันคล้ายๆบาทแต่เขาเรียกตัวเข่งจ้า นะจ๊ะ น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าจ้าและหมูแดดเดียว น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าหมูแดดเดียวจ้าทุกคนช่วยอุดหนุนน้ำพริกในตะกร้าด้วยจ้า อ๋อตอบอยู่โอเคตอนนี้สต็อกเป็นยังไงบ้างจ้าแอดมินฝากแอดมินเปิดไลฟ์สดอาจารย์ด้วยจ้า แอดมินต้องเปิดไลฟ์สดอาจารย์เวลาอาจารย์ไลฟ์สดเวลาอาจารย์ถามต้องตอบอาจารย์ทันทีโอเคนะ เพราะอาจารย์ต้องการรู้สต็อกถ้าสต็อกไม่ดีไม่ได้อาจารย์จะได้โยกไปในตะกร้า โอเคนะ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง ตอนนี้สต็อกหมูแดดเดียวเหลือกี่อัน หมอนเหลือกี่ใบ น้ำพริกจ้าทุกคน น้ำพริกจ้าน้ำพริก หมอนเหลือ15ใบบ้านน้ำเงิน หมอนเหลือ15ใบบ้านน้ำเงิน โอเค หมอนไม่เป็นไรไม่รีบเอาหมูแดดเดียวก่อนเพราะหมูแดดเดียวมันวันต่อวัน หมูแดดเดียวมันวันต่อวันน้ำพริกจ้าน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าในตะกร้าช่วยอุดหนุนน้ำพริกในตะกร้าด้วยจ้า น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าในตะกร้าเลยจ้า อ๋อเหลือไม่ถึง20แล้วเหรอ อ้าวหมูแดดเดียวเหลือไม่ถึง20ถุงแล้วบ้านน้ำเงิน บ้านฟ้า ที่บ้านเหลือไม่ถึง20แล้ว งั้นในตะกร้าก็ไม่มีหมูแดดเดียวแล้วเหลือแต่น้ำพริกอย่างเดียวน้ำพริกกับหนังสือ ไอตาลฝากหยิบหนังสือให้หน่อยบนโต๊ะ2เล่มไม่รู้เปิดอยู่หรือเปล่า หนังสือคนตื่นธรรมเล่มหนึ่งช่วยซื้อด้วยจ้า หนังสือคนตื่นธรรมเล่มหนึ่งช่วยซื้อด้วยจ้าทุกคน อ๋ออย่างละเหรอ โอเค หมูแดดเดียว แสดงว่าเหลือ80ถุง ถูกต้องป่ะ งั้นสร้างออเดอร์ไปก่อนตอนนี้ขายหนังสือกับน้ำพริกก่อน หมูแดดเดียวบ้านน้ำเงินอย่างบ้านฟ้าอย่างเดียว ตอนนี้ใครต้องการซื้อน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าและหนังสือสามารถกดซื้อได้เลยในตะกร้าตอนนี้เดี๋ยวนี้กดซื้อในตะกร้าได้เลยจ้า น้ำพริกจ้าน้ำพริกน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าจ้าน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าจ้าทุกคนช่วยอุดหนุนน้ำพริกในตะกร้าด้วยจ้าน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างน้ำพริกคนตื่นธรรมจ้าทุกคนน้ำพริกคนตื่นธรรมกินกับอะไรก็อร่อยอร่อย น้ำพริกจ้าน้ำพริก อร่อยมากจ้าน้ำพริกจ้าน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าอร่อยมากจ้าทุกคน วันนี้มีคูปองส่งฟรีซื้อครบ300 บาทส่งฟรีใน TikTok ใครซื้อครบ300 บาทเก็บคูปองส่งฟรีได้ค่าส่งฟรีด้วยจ้าทุกคนวันนี้ ซื้อน้ำพริก4กระปุก360 บาทได้ส่งฟรี น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าในตะกร้าเลยจ้าทุกคนน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าเลยจ้า น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าเลยจ้าหรือจะซื้อหมูทอดแดดเดียวก็ได้จ้า แต่วันนี้กูก็ไม่เห็นมีแดดเหมือนกันฝนตกชุ่มฉ่ำทั้งวันไม่มีแดดวันนี้ไม่เหลือแม้แต่แดดเดียวแต่หมูกูยังมีแดดเดียวอยู่จ้าจะแดดจริงจะแดดปลอมแดกอร่อยเหมือนกันจ้า น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าจ้าน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าจ้าหมูไม่มีในตะกร้าถูกต้องจ้าเพราะมันมีอยู่ที่ บ้านฟ้า น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าจ้าหนังสือช่วยหนังสือด้วยจ้า ช่วยกูซื้อหนังสือด้วยจ้าทุกคนหนังสือคนตื่นธรรมเล่มหนึ่งจ้าหนังสือจะมี210หน้าข้างในเป็นแบบสีทั้งหมดหมดแล้วหมดเลยไม่มีจำหน่ายไม่มีขายอีกแล้วน้ำพริกคนตื่นธรรมเสื้อคนหนังสือคนตื่นธรรมโอเค รอจ้าเขากำลังตอบอยู่จ้าเขากำลังไล่ตอบอยู่ตอนนี้กำลังไล่ตอบอยู่จ้าน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาร้าปลาร้าปลาร้าจ้า น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าจ้าน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าในตะกร้าเลยจ้าช่วยอุดหนุนน้ำพริกในตะกร้าด้วยจ้าทุกคน อยากอุดหนุนนะครับแต่เมียไม่อนุมัติอ้าวทำไมเมียมึงขวางน้ำพริกกูอย่างนี้ไรสันดาน น้ำพริกเป็นของดีมีประโยชน์แดกอร่อยแดกถูกแดกประหยัดมีถูกหลักอนามัยเพราะน้ำพริกกูมีอย.ซื้อไปแดกผัวมึงต้องการแดกแต่มึงห้ามผัวมึงแดกไม่ยอมจ่ายเงินให้ผัวมึงมึงเป็นเมียมหาโจร เมียสันดานแบบนี้ใช้ไม่ได้ เดี๋ยวกูจะยุให้ผัวมึงเลิกกับมึงเดี๋ยวก่อนไอ้สันดานแทนที่มึงจะช่วยซื้อน้ำพริกให้กูผัวมึงจะได้มีน้ำพริกอร่อยอร่อยแดกแต่กลับกลายไปห้าม ไม่ผัวมึงซื้อน้ำพริกแดกเขาต้องการจะกินแต่มึงไม่กิน มึงนี่มันเป็นเมียมหาโจรจริงๆปล้นเอาสิ่งปล้นชิงเอาทรัพย์ของผัวตัวเองไปใช้อยู่คนเดียว ผัวอยากแดกจะเป็นจะตายแต่ไม่ให้ผัวแดก สันดาน มึงต้องเจอกูเมียอย่างมึงนี่เมียมหาภัยอีเมียมหาโจร ซื้อให้ผัวมึงเดี๋ยวนี้เลยเขาอยากกินน้ำพริกแพงๆเขาอยากกินน้ำพริกอร่อยอร่อยน้ำพริกแพงๆซะละกูเขาอยากกินน้ำพริกอร่อยอร่อยราคาประหยัดประหยัด1 กิโลแค่360 บาท มึงกลับไม่ซื้อให้เขาแดกเขาขอมึงจะเป็นจะตายอ้อนวอนขอร้องแทบจะกราบการแต่มึงไม่ยอมซื้อให้เขาแดก มึงนี่มันเมียมหาโจรจริงๆกดซื้อให้เขาเลยไอ้สันดาน ซื้อเดี๋ยวนี้ ผัวมึงมาฟ้องกูแล้วเนี่ย มึงไม่อาบอายขายขี้หน้าบ้างหรือไงผัวเอาเมียมาร้องแลกกระเชิงบอกว่าอยากจะกินหิวหิวเนี่ย หรือมึงจะต้องให้กูใส่บาตรให้ผัวมึงแดก ฮะ มึงอยากกินน้ำพริกผ่านตะกร้าหรืออยากกินน้ำพริกผ่านธูปเอาดีๆ น้ำพริกจ้าน้ำพริกน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าเลยจ้า ช่วยแดกน้ำพริกผ่านตะกร้ากันทีนะจ้าอย่าไปผ่านอย่างอื่นจ้า น้ำพริกจ้าน้ำพริกน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าจ้า น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าจ้าทุกคนน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าอร่อยมากถูกมากคุ้มมาก1 กิโล360 บาทใครจะขายราคานี้ให้มึงได้1 กิโล360 บาทน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าในตะกร้า1 กิโล360 บาทเท่านั้นเองจ้า ตะกร้าหมูไม่มีจ้าเพราะหมูต้องซื้อที่ บ้านฟ้า ไม่มีค่าส่งวันนี้ใครซื้อครบ300ได้ฟรีค่าส่งใน TikTok กดในตะกร้าเลย ซื้อหนังสือ1เล่มฟรีค่าส่งซื้อน้ำพริก1ชุดฟรีค่าส่งแต่ชุด4กระปุกนะฟรีค่าส่ง ใครซื้อน้ำพริกด้วยหนังสือด้วยฟรีค่าส่ง ซื้อเลยจ้ะซื้ออะไรก็ฟรีค่าส่งซื้อครบ300 บาทฟรีค่าส่งอย่าลืมเก็บคูปอง เก็บปลายทางต้องซื้อที่ TikTok เท่านั้นจ้า เก็บปลายทางต้อง TikTok เท่านั้นจ้าใครอยากได้ปลายทางตะกร้าใน TikTok เลยจ้า โอเคนะ น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าจ้าน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าจ้าทุกคน หมูแดดเดียว เป็นยังไงบ้างหมูแดดเดียวเป็นยังไงบ้างไม่งั้นอาจารย์มาใส่ตะกร้าเพราะอยากให้เงินมาลงในบริษัทตอนนี้ อยากเอาเงินมาใส่ในบริษัท เพราะว่าในบริษัทขาดแคลนเงินมากตอนนี้เงินไม่พอในบริษัท เอามาขายในบริษัทก่อน เงินในบริษัทไม่พอตอนนี้คุณต้องขายของใส่บริษัทก่อนเดี๋ยวไม่มีเงินจ่าย สารพัดค่าเยอะเหลือเกินกูยังไม่มีเงินจ่ายเงินเดือนชาวบ้านเขาเลยเนี่ย สิ้นเดือนแล้วเนี่ยเงินในบริษัทไม่พอจ่ายว่าสั้น น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าจ้าน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าจ้าทุกคนน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าในตะกร้าเลยจ้าจะหมดแล้วค่ะอ้าว หมูแดดเดียวบ้านฟ้าจะหมดแล้วจ้าเสียใจด้วยในตะกร้าไม่ต้องซื้อจ้า เอามานี่ อ๋อแต่มันหมดแล้วอ่ะ TikTok ไม่มี มี500 กรัมไหม เอา500 กรัมสีฟ้ามาแล้วก็300 กรัมเอา300 กรัมตรงนี้มีแล้ว300 กรัมสีดำมา อ๋อมันไปขีดสติกเกอร์เก่าออก มันก็เลยกลายเป็นไม่เห็นปริมาณ อะไรอย่างนี้เขาจะรู้ได้ยังไงอะเนี่ย อันนี้คือ500อันนี้คือ300 500 กรัม นี่จ้า ทอดพร้อมทาน ใหญ่จุกแบบนี้เลยจ้าหมูแดดเดียวคนตื่นธรรมครัวตื่น